สะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ติ Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Sādhu āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
Sādhu.
กล่าวนำถวายทาน
อ๋อ เดี๋ยวเราจะถวายทานเนาะ เดี๋ยวให้พระคุณเจ้า
ว่าตามเด้อ
ว่าตาม
<coughs> Namo tassa bhagavato.
Namo tassa bhagavato.
Arahato sammāsambuddhassa.
Arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato.
Namo tassa bhagavato.
Arahato sammāsambuddhassa.
Arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato.
Namo tassa bhagavato.
Arahato sammāsambuddhassa.
Arahato sammāsambuddhassa.
ถวายข้าวพระพุทธก่อนครับ Imaṃ.
Imaṃ.
Sūpa.
Sūpa.
Byañjana.
Byañjana.
Sampannaṃ.
Sampannaṃ.
Sārīnaṃ.
Sārīnaṃ.
Bhojanānaṃ.
Bhojanānaṃ.
Udakaṃ varaṃ.
Udakaṃ varaṃ.
Buddhassa.
Buddhassa.
Pūjema.
Pūjema.
Sādhu.
Sādhu.
Imāni mayaṃ bhante.
Imāni mayaṃ bhante.
Bhattāni.
Bhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งจตุปัจจัย
พร้อมทั้งจตุปัจจัย
และของบริวาร
และของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ถวายแด่พระสงฆ์
ถวายแด่พระสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ คุณโยมใส่บาตร คุณโยมประเคนนี่ก็ได้
จ้ะ ใส่บาตร
ใส่บาตร ใส่บาตรเลย
ตักข้าวใส่บาตรก่อนมา พวกเราใส่บาตรกัน
แล้วก็จะได้ให้พร
แล้วจะได้ให้พร ข้าวในหม้อ เริ่มต้นทางนี้ก่อนครับ คุณลุงคุณป้า อันนี้เป็นประมุขประธานใหญ่ของเราในวันนี้ อดีตท่านเคยขับเครื่องบินมาก่อน เขาเรียกกัปตันสืบ ขับเครื่องบิน จ้ะ แล้วก็นั่นคือท่านผู้พิพากษาแฟนท่าน ครับผม จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นคู่บ่าวสาวนะครับ เป็นคู่บ่าวสาวของงานวันนี้ จ้ะ โอเค มาคุณยายจ๋า มาใส่ลูกบาตรกัน เอา ประคองคุณยายหน่อยเลย ลูกๆหลานๆมา ประคองคุณยายเราหน่อย จ้ะ
ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ
จ้ะ ค่อยๆ จ้ะ วันนี้เราเป็นวันฤกษ์งามยามดีนะครับ จ้ะ
วางกับฝาบาตรก็ได้ลูก
เออ วางบนฝาบาตรก็ได้ คุณยายจ้ะ โอเค
คือกันล่ะ
จ้ะ มาย่ำใดก็ว่า คุณยายไปไส บ่เห็นมาใส่บาตร
ใส่บาตร
หลวงพ่อย่างรับบาตร ถามหาคุณยาย บอกว่าโอ้คุณยายเปลี่ยนที่ม่องนอนไหมสันไปยังเรามีลูกหลานหลาย มาอยู่สวนชมไพรได้2 อาทิตย์แล้วก็ไปหาลูกสาวผู้นั้นผู้นี้แน่
ใส่ทั้งที่มา
ทั้งพี่ครับเริ่มทางนี้จ้ะ
เออ
เอาลูก yes
ใส่ในบาตรเลยก็ได้
ใส่นี่ก็ได้
ใส่ในบาตร
ยุบ inside โอเค
เออ
จ้ะใส่เลยจ้ะ
ใส่ในบาตร
ใส่เข้าไปในบาตรเลยก็ได้ครับ
ที่เหลือก็ใส่ฝาบาตร
จ้ะวางโอเคนั่นแหละโอเค
ใส่ให้ครบบาท
เออ
จ้ะใส่ให้ครบจ้ะให้ครบทุกบาทเลย โอเค
ถ้าคุณโยมก็ใส่พอเต็มบาตรแล้วก็ใส่ฝาบาตรวางบนฝาบาตรเลย
ใส่เลยลูกใส่เลย ลูกใส่เลย อาจารย์ออกลูกอาจารย์ออก
หนูใส่ทุกบาทแล้ว หนูใส่ทุกบาทเลยเนี่ย
โอ้นักร้องสาววันนี้สวย ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับขอบคุณครับ จ้ะ
ไปใส่สิลูก ไปใส่ โอเค
ใส่ในบาตรเลยก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวป้าส่งวิดีโอให้
ใส่ในบาตรก็ได้ครับถ้ายังไม่นั่นก็ใส่ฝาบาตรไปด้วย
เอาของหนูไปด้วย
จ้ะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใส่บาตรเลย
คุณตุ๊กขอชุดหนึ่ง
นั่นแหละ
นิ้วเอาให้ พ่อใส่
ค่อยๆไม่ต้องรีบร้อน
หนูใส่ทุกบาทเลยนะคะหลวงตา
มีผู้ใดว่าท่านได้ใส่อีกแน่มาเด้อ พบกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะได้รับศีลรับพรจ้ะ
มาประเคน
ครับผม
ประเคนเลย
โอเค
ประเคน
จ้ะ
ประเคนด้วย
ปัจจัยก็หนูก็ถวายแต่ละองค์แต่ละองค์ไปเลย ให้ตัวแทนจ้ะโอเค
นิมนต์พระคุณเจ้ารับภัตตาหาร
เดี๋ยวนารันมันยกประเคนนะข้าวนึง จ้ะประเคนให้หลวงพ่อ เอาแค่ชุดเดียวก่อนก็ได้เนาะ
แต่เอาร่วมที่เดียวเลย
มันนั่นมา
นิมนต์พระคุณเจ้า
ตอนนี้เราจะประเคนพระอาหาร จ้ะมาตุ มาตุ โอเค จับโต๊ะก็ได้จับโต๊ะก็ได้โอเค สาธุโอเค ครับขอบคุณครับ
วางตรงหน้าพระคุณเจ้านั่นแหละ
ก็วางเป็นชุดเป็นชุดไปเลยครับวางข้างหน้านั่นแหละโอเค โอเค เรียบร้อยปัจจัยได้ภัตตาหารเรียบร้อย
จะได้อุ้มไปแล้วเนี่ย
บาทได้ไปส่งนะ บาทได้ไปส่งนะพี่สาว
เอาสิครับจินพรเด้อบัดนี้
ได้รับพรเด้อมีน้ำตรวจหยาดน้ำบ่
ขอน้ำมาหยาดนะอีเม น้ำมาหยาดเดี๋ยวพระคุณเจ้าถ่ายจะเข้าเนาะ
ใช่คุณโยม
ขอให้ไม่ต้องเฝ้า
โอ้อากาศมื้อนี้เป็นใจเนาะโยมเนาะลมลื่นดีสวนไปโยมเย็นสบาย
ทั้งเบอร์35ให้
หลาย
35หรือ37ทั้งหมดทั้งข้างหน้าตั้งแต่ถนนใหญ่มาหลวงพ่อครับ37ให้
ตรงเนี้ยผมตั้งใจจะทำที่ปฏิบัติธรรมนะเนี่ย
โอ้
โอ้ดีเป็นบุญเป็นกุศลใจมันก็ลม
ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์อันใหญ่หลวง ครับเป็นอานิสงส์
คุณโยม
ของความตั้งใจที่คุณลุงคุณป้าอยากได้ตรงนี้
หลวงพ่อก็ดีใจด้วย
เนี่ยผมปลูกต้นสาระไว้เนี่ย
มีต้นสาระรวมอยู่ทั้งหมด9ต้นครับ รวมต้นสาระอยู่รอบๆนี้ครับ
ของพระพุทธเจ้า
ครับ รวมไว้
วันนี้ถือว่าเป็นวัน เลิกงามยามดีเนาะ อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้คู่บ่าวสาวนะ คู่บ่าวสาว ขอให้เธอทั้งสองครองเรือนเป็นเพื่อนคิด เป็นคู่ชิดอย่ารู้แยกแตกเป็นสอง ให้กลมเกลียวเหมือนน้ำรังจากสังทองติ่งได้ปองขอให้สมอารมณ์เอ่ยสา
ธุ
ต่อไปก็ญาติโยมตั้งใจตรวจน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. กราบพระอีกครั้ง
อรหังสัมมา
นั่น
เดี๋ยวเราจะกราบพระลาพระนะครับ พร้อมกันอรหังสัมมานะครับ Arahaṃ
sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ
abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. โอเคครับ ขอบคุณมากครับ พิธีสงฆ์ของเราก็จะเสร็จประมาณนี้นะครับ จากนั้นหลวงพ่อท่านก็จะกลับ อันนี้คือพระอาจารย์เลิศเป็นเจ้าอาวาสวัดใหม่สระบุรี เป็นพระนักพัฒนาครับผม ผมไม่เคยได้เข้าไปนานแล้ว ไปพักหลังมาเนี่ย โอ้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับ เป็นพระนักพัฒนา อายุท่านยังไม่เยอะนะครับ ยังไม่ถึง 50 เลย แต่เป็นพระนักพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ ตอนนี้จะสร้างอะไร
สร้างโดม
สร้างโดม แต่ยังขาดปัจจัยไทยทานจากพวกเราที่มีจิตใจ ถ้าจะใช้ไม้ไผ่ก็บอกหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่ามาเห็นไม้ไผ่ของเรา โอ้โห อยากได้ก็เลยว่าเอาสิ ว่างั้น ก็จะทำเป็นร่มรื่น ก็ท่านมาเห็นท่านก็ชอบจ้ะ ก็จะสร้างโดมนะครับ
เจ้าอาวาสกี่ปีแล้วครับเนี่ย
เพิ่งรับตำแหน่ง
อ๋อ ผมไปทำบุญกับองค์เก่า หลวงพ่อองค์เก่า องค์เก่า เจ้าอาวาส ท่านให้พ่อเป็นแทน
ท่านลาสิกขาไปพักหนึ่งท่านก็เลยให้
ตลกเล่าให้ฟังอะ วันนั้นเข้าไปกับ
ได้ ได้
ครับ ควักตังค์ไม่มีตังค์ มี 20 บาท ท่านอุตส่าห์ครองจีวรอย่างดีเลย เสีย ไม่รู้จะท่านถึงจำไม่ได้หรอก โอ้ย ตาย แล้วบอก อุตส่าห์ครองจีวร
นั่นรันมา เดี๋ยวยกพระไปขึ้น ยก <laughs> พระ โอ้ย นั่นที่ละ มายกบาตรไปส่งพระ โอ้ย มายกพระนี่บ่ได้เลย ไป
สะพานลงสะพาย เพราะว่าเคยบวชให้ในหลวงอยู่ 10 วัน
โยมแม่สบายดี
จ้า จ้ารถจอดอยู่ข้างหน้านู่นครับผม อ๋อ เป็นชุดครับ ติดกัน ติดกัน เอาออกจากสั่นก่อนก็ได้ มันจะหิวง่าย โอเค รถจอดอยู่ข้างหน้าครับ จะเอาลง บ่ เอาลงไว้ที่บ้านนั่นแหละจ้ะ ครับ หลังจากเสร็จพิธีทางสงฆ์นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นพิธีของผูกแขนคู่บ่าวสาวนะครับ จะเป็นพิธีผูกแขนของคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ด้วยความยินดี